ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย เป็นหน่วยงานภูมิภาคสังกัดกระทรวงพาณิชย์ ตั้งอยู่ภายในอาคารศาลากลางจังหวัดเชียงรายชั้น สาม ถนนแม่ฟ้าหลวง ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าภายในประเทศ และเชื่อมโยงด้านการค้าในต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นการให้บริการที่เป็นเลิศ ประชาชนที่มาติดต่อขอรับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตามคติมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการด้วยนวัตกรรม ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย มีช่องทางการให้บริการ สอง ช่องทางได้แก่ ช่องทางการให้บริการหลัก ณ ศูนย์บริการ และช่องทางออนไลน์ ช่องทางการบริการหลัก งานบริการที่ให้บริการประชาชนได้แก่ งานจดทะเบียนธุรกิจ ทรัพย์สินทางปัญญา การค้าระหว่างประเทศ การค้าภายในประเทศ งานออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า งานออกหนังสืออนุญาตประกอบการค้าข้าว งานออกใบอนุญาตขนย้ายสินค้าเกษตร งานบริการข้อมูลข่าวสารตามพรบข้อมูลข่าวสาร และงานรับเรื่องร้องเรียน การบริการ มีเจ้าหน้าที่จุดแรกรับคอยแนะนำและคอยคัดกรองเอกสาร มีการจัดระบบคิวในการให้บริการสำหรับผู้ใช้บริการตามปกติ และรูปแบบคิวออนไลน์ มีเก้าอี้พักคอย เครื่องพิมพ์ดีด คอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ตณจุดบริการ สามารถประเมินความพึงพอใจผ่านระบบ คิว อาร์ Code เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้รับบริการ เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการโดยไม่หยุดพักกลางวัน การเดินทางสะดวก มีป้ายบอกทิศทาง ตำแหน่ง ที่ตั้งของศูนย์บริการอย่างชัดเจนและทั่วถึง มีรถขนส่งสาธารณะจอดเทียบสถานที่ สามารถค้นหาที่ตั้งศูนย์บริการผ่าน Google Map มีภูมิทัศน์สวยงาม มีพื้นที่สีเขียวให้ความร่มรื่น กว้างขวาง เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้มารับบริการ เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย คำนึงถึงความสำคัญในการให้บริการ โดยมุ่งเน้นการให้บริการต่อบุคคลพิเศษ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ มีห้องน้ำ สถานที่จอดรถ ทางลาด พร้อมราวกันตก พื้นผิวต่างสัมผัส ลิฟต์ มีป้ายบอกจุดบริการต่างๆ และติดป้ายสัญลักษณ์เตือนภัยในจุดอันตรายในระดับสายตา กำหนดเขตห้ามสูบบุหรี่ พร้อมทั้งออกแบบผังงานเพื่อการรับบริการอย่างสะดวก มีแสงสว่างเพียงพอ สามารถกดกริ่งหากต้องการความช่วยเหลือ การบริการผ่านช่องทางออนไลน์ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ให้บริการโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลตามนโยบายกระทรวงพาณิชย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน MOC Online One Stop Service เข้าถึงทุกบริการได้อย่างง่ายดายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท go dot th ผ่านระบบคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนทุกระบบ และสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านช่องทางออนไลน์ที่หลากหลาย รวมถึงการให้บริการประชาชนเช่น งานยื่นงบการเงินของนิติบุคคล งานขออนุญาตขนย้ายสินค้าเกษตร งานแก้ไขรายการทางทะเบียนนิติบุคคล ระบบงานให้บริการออกหนังสือสำคัญส่งออก นำเข้าสินค้า โดยผู้รับบริการสามารถกรอกแบบฟอร์มยื่นหลักฐาน ผ่านระบบออนไลน์ทุกเวลา โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง นอกจากนั้นยังได้นำระบบลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ในงานบริการ งานออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า งานออกหนังสือรับรอง และสำเนาเอกสารของนิติบุคคล เพื่อลดขั้นตอน ระยะเวลา และภาระค่าใช้จ่ายในการขอรับเอกสาร และลดการสัมผัสกระดาษระหว่างบริการ อันเป็นปัจจัยเสี่ยงในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย มีอัตรากำลังสมดุลกับปริมาณงาน เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานทดแทนกันได้ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลการให้บริการกับนิติบุคคล ที่ได้รับการพัฒนาด้านสารสนเทศ และบูรณาการข้อมูล โดยการเชื่อมโยงฐานข้อมูลนิติบุคคลกับกรมสรรพากร สำนักงานประกันสังคม ข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง รวมทั้งการเชื่อมโยงข้อมูลการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้ากับกรมศุลกากร ทางด้านนโยบายการใช้พลังงาน ศูนย์บริการได้กำหนดเวลาเปิดปิดไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศ รวมถึงการรณรงค์เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ได้นำผลสำรวจความต้องการของประชาชน ผ่านช่องทางออนไลน์ จดหมาย กล่องรับฟังข้อคิดเห็น ข้อร้องเรียน สายด่วน หนึ่งสองศูนย์สาม และสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ที่ครอบคลุมทั้ง หก ด้าน ตามข้อกำหนด เพื่อติดตามแก้ไขปัญหาจนได้ข้อยุติ และพัฒนาการให้บริการให้ตรงต่อความต้องการของประชาชนอย่างต่อเนื่อง จากการสำรวจความพึงพอใจของศูนย์บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าผู้รับบริการมีความพึงพอใจในการให้บริการคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ให้บริการทุกภาคส่วนภายใต้การเปลี่ยนแปลงยุคเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อส่งมอบบริการแบบทุกที่ทุกเวลา